สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่นัท ชาแนล เนอะหลังจากที่ไทยอุดรไลฟ์สดแล้ว มาไหว้ย่าโม องค์เท่าไหร่คะเนี่ยย่าโม
องค์ไหนคะพี่
องค์นี้
ลูกแก้วเหรอคะ
ใช่
สามร้อยเก้าเก้าค่ะ
สามเก้าเก้า อ่ะแล้วก็มีพวงมาลัยเดี๋ยว แต่แม่เขารอคนอยู่ แป๊บหนึ่งเนอะ นี่ เราถึงท้าวสุรนารีแล้ว เมืองย่าโม นะ มาเมื่อตอนนั้นน่ะมากับใครบางคนเนาะพี่เนาะถ้าจำได้ เมื่อสามปีที่แล้ว สามปีที่แล้วเราเคยมาย่าโมรอบหนึ่ง มาย่าโมอีกรอบหนึ่ง เออ แล้วก็มารอญาติ แม่ มา เอฟ ซี ทุกคน มาขอพรย่าโมกันนะ มาขอพรย่าโมมาขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อ่า อ่ะหนูจะอยู่หน้าองค์ย่าโม ตั้งจิตอธิษฐานกันเด้อ เอฟ ซี เด้อ ขอให้ย่าโมปกปักคุ้มครอง เอฟ ซี ทุกคน ขอให้สุขภาพร่างกายดีทุกคน ขอ เอฟ ซี สุขภาพร่างกายดีทุกคน ขอให้ร่ำให้รวยกันทุกคน ขอให้งวดนี้ถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อ นี่ถึงแล้วเด้อย่าโม สองมือกลับลงที่ตรงเนื้ออาบเอ้ยอย่าร้องเลยเดี๋ยวเขาแตกตื่นกัน เอ๊ะอยู่บนรถไม่มีใครโทรเป็นไงแม่ แม่พาหนูมาที่ไหน
โคราชจ้า
มาทำไม
มาไหว้ย่าโมจ้า
ญาติเยอะเหลือเกินนะแม่นี่
มาหาญาติด้วย
หาญาติ
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ไหนๆก็ไหนๆแล้วนี่เมืองย่าโม นู่นไทยอุดรมาถึงก็ฝากรักไว้ที่เมืองย่าโม เป็นไงห้องน้ำใต้ดิน ฮะ ห้องน้ำใต้ดินเป็นไง สะอาดโอเคแม่เข้าห้องน้ำไหมอ๋อเข้าไม่ได้
มีทั้งของผู้หญิงผู้ชาย
เออโอเค ไปซื้อดอกไม้กัน ไหว้ย่าโม
ไม่ต้องไหว้มั้งเดี๋ยวหลงก็มาแหละ หลงอยู่แต่ตัวเหลือง
เออโอเคโอเค
แมม
แค่นี้ สวัสดีพี่พี่ทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่นัท ชาแนล ตอนนี้ ตอนนี้พี่นัทอยู่ไหนเนาะ นี่สถานีนี้ นี่ อยู่ที่นี่นะพี่ๆทุกคน ถ้ามาแถวปากช่อง แวะได้นะ แวะได้ อู้มีภูเขาไฟฝั่งนู้น เดี๋ยวเราจะพาไทยอุดรไปฝั่งนู้นกันนะ นี่มีมุมถ่ายรูปเยอะแยะเลย โอ้โห เมื่อวานนี่เสียดายแม่ไม่ได้มามุมนี้ เพราะฝั่งนี้คือฝั่งขากลับ ฝั่งขากลับของเราพี่ๆทุกคน นี่ดอกไม้ สวยมากนะลมก็เย็นๆหน่อยถือว่าไม่หนาว นั่นก็คือไร่สตรอเบอรี่นะคะพี่ๆทุกคน ไป เดี๋ยวพาละละไป อันนี้ก็เป็นต้นสตรอเบอรี่ที่ยังไม่ได้ออกลูกนะคะ พี่ๆทุกคน นี่บางอันก็มีลูกแล้ว บางอันก็ยังไม่มีนะ เมื่อวานเราก็ซื้อไปสองต้นตอนกลับ นู่นก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ พี่ๆทุกคนเนาะ ไปเดินมาเดินไปก็เจอหนุ่มอยู่คนหนึ่งเราก็จะย่างกายเข้ามา ตรงนี้จะเป็นเนินสูงๆสวยมากพี่อู้สวยจริงๆ นี่ก็ขึ้นภูเขาขึ้นเนินหน่อยแวบสวยไหมนี่โอ้โห มุมนี้ถ้าถ่ายรูปสวยมาก โอ้โหไปไปก็เดินละลัดลัดนี่คือการเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจพักผ่อน โอ้ยโอ้ยแหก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 จะตกเขา ว้าว ตรงนี้สวยมากนะมีฟูจิฟูใจอยู่แถวนี้ด้วยนะ แล้วก็มีร้านอะ
แต่พี่ที่มาก่อนไม่ใช่ไม่ใช่คนละร้านกัน
เออเออเออ
อันนี้ขาอยู่ฝั่งขากลับ
ดอกกุหลาบ งามมาก โอ้ยอ่ะเติมอากาศให้เต็มปอดแล้วกลับไปลุยทำงานต่อ นี่แล้วเราก็นี่อ่ะเจอเจ้าของสวนสวัสดีครับ มาทางนี้หน่อยเร็ว <laughs> เร็วขอคุยหน่อย อันนี้สวนอะไรคะ
อ่าสวนไร่สตรอเอ่อสวนดอกไม้ฟูจิฟูใจครับ
ฟูจิฟูใจอยู่เส้น
เส้นสามศูนย์สี่
ฝั่งขาเข้า
ปลาขาปลาข้าวโคราช
ฝั่งขาเข้าโคราชนะคะพี่
ใช่ ปักธงชัย
ใช่ถ้าเลยเอ่อปักธงชัยมาแล้ว ข้ามเขา
คือเข้าปราจีนแล้วก็คือเข้าวังน้ำเขียว
เข้าวังน้ำเขียวผ่านวังน้ำเขียวมาแล้วก็จะเจออยู่ซ้ายมือ ก็จะจะโดดเด่นด้วย เดี๋ยวข้างในพี่นัทไปให้ดูขอบคุณนะคะ ที่ให้รีวิวให้ ปีใหม่นี้ใครไม่รู้จะไปไหนบ้านที่
ฟูจิฟูใจครับสวนดอกไม้ข้างบันไดวังน้ำเขียวครับ
ฟูจิฟู โอเคค่ะไปเราก็มาที่นี่เลยนะพี่ๆทุกคน สวนฟูจิฟูใจ ที่มีดอกไม้กำลังบานร้อย เอฟ ซี อยู่เนอะโอเค อ่ะก็จะมีจุด มุมให้ถ่ายรูป นะเยอะแยะมากมาย โอ้โหนี่ฟูจิฟูใจเป็นฟูจิ นะ เหมือนเขาไฟฟูจิจริงๆนะ นี่ฟูจิฟูไซสวนดอกไม้ขั้นกระไดวังน้ำเขียว นะคะพี่นู่น เส้นที่มานู่นก็จากวังน้ำเขียว วิ่งเข้ามาก็จะเจอเส้นนี้ นะคะพี่ๆทุกคนอ่าแล้วก็จะเจอ ฟูจิฟูใจ แล้วก็เจอต้นซากุระ เราจะเจอต้นซากุระสยังฮิโย <laughs> นะว้าวต้นซากุระที่เราใฝ่ฝันที่บ้าน นะฟูจิฟูใจ เอาละ ใครมาเที่ยวช่วงปีใหม่นี้ก็ แวะมาได้
ให้พวกกระจายออกไปก่อน
โอเค ทำเท่มากเลย คือต้นหญ้าแล้วก็ทำเป็นภูเขา เหมือนเขาไฟฟูจิ ความคิดดีมาก มีดอกไม้ มีค่าเข้าชม นี่ ตรงนี้เป็นสะพานถ่ายรูปเดี๋ยวพี่นัทต้องเช็คอินหลายๆมุมหน่อย โอเคนะคะขอบคุณสำหรับ คลิปนี้นะคะพี่ใครผ่านมาก็แวะเด้อฟูจิ ฟูใจ